ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox Map Blox Fruits เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราก็จะมาทำคอนเทนต์ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits เหมือนเดิม ซึ่งนี่น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ของโลกหนึ่งนะ ของโลกหนึ่งนะ โอเค พอปรับภาพก็ยังมีเงา โอเค ซึ่งผมลงมาลงในโทรศัพท์เพราะว่าได้เครื่องใหม่นะ ก็ไม่ค้างกระตุกเหมือนเดิมแล้ว ได้เครื่องใหม่มาแล้วเป็น vivo Y21 นะครับ ซึ่งผมลองเปิดโหวตไปในชุมชนว่าอยากให้ผมทำเกมอะไร ซึ่ง Free Fire กับ Roblox มันเท่ากันก็ขอบิดคลิป Free Fire ก่อนแล้วกัน มาทำ Roblox อ่ะ ผมว่าคือให้มันจบๆเป็นตอนๆไปฮะ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits ของซีซั่น1จบไปละ ส่วนซีซั่น2ก็คือจะเป็นของโลก2ซึ่งน่าจะนานพอสมควรแหละ หิมะเราต้องฟาร์มให้มัดครบครับ แล้วจะลองไป PVP ส่วนรหัสนี้ถ้าทำคอนเทนต์เสร็จไม่แน่ใจว่าแจกไหมนะ ซึ่งก็รอดู แล้วถ้าก็ผมขอยอดไลค์กับผู้ติดตามเลยอะก็ถ้าผู้ติดตามไม่ถึงก็ไม่แจกฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเป้าหมายว่าเท่าไหร่ที แต่ว่าถ้าทำคอนเทนต์นี้เสร็จอะเดี๋ยวผมค่อยมาเฉลยบอกแล้วกันว่า ต้องการผู้ติดตามเท่าไหร่ถึงจะแจกรหัสนี้นะครับ เพราะถ้าขอแล้ว ไม่มีใครค่อยกด ไม่มีใครกดก็ไม่ค่อยอยากจะแจกเท่าไหร่หรอก โอเค เราพูดมากพอละ เดี๋ยวไปฟาร์มยาวๆจนแบบให้เวลมันถึง700ไปอ่ะ ให้มันไวๆหน่อย ซึ่งถ้าอยากจะให้มอนที่นั่นตีไม่เข้าต้อง716นะ ซึ่งถามว่าขี้เกียจฟาร์มไหมก็นิดๆแหละ ก็ให้มันตีเข้าก่อนสักนิดก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าพอเราเวล700เนี่ยเราฟาร์มสักนิดก็ได้ แต่ว่าถ้าเรา700แล้วเราก็ไปได้เลยครับ เพราะว่าขี้เกียจอยู่ต่อแล้วที่นี่มันน่าเบื่อไม่มีอะไรเลย แต่ก่อนไปเราต้องไปกล่าวลากับไอ้สามตัวนั่นแหละที่เกาะคุกอะที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน ปั๊มเวลยาวๆกับไอ้3ตัวนั่นจนเวลมาถึงตอนนี้ได้ ซึ่งโลกหนึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาล่า raid boss ที่โลกหนึ่งด้วย อย่างไอ้หนวดขาวอะ่ะ นั่นคืออยากล่ามากเลย โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนค่ายนั่นเสร็จเลยดีกว่า ครับ พอฆ่า monster ตัวนี้เสร็จได้ของ drop ด้วย โอเค สงสัยมันน่าจะให้เป็นของรางวัลสุดท้ายก่อนเราไปโลก2แน่เลยก็คือคูเชตซึ่งถามว่าดีไหม โคตรดีเลย ผมอยากจะบอกว่าโคตรดีคูเชตเนี่ยมันบวกหลายอย่างนะหน้าแบบเฉยๆ แต่ว่าอันนี้ก็เท่ดีซึ่งถ้ามีเสียงลมก็ขอไปด้วย โอเค เราฟาร์มเลยดีกว่า ไป ต่อจากนี้ผมจะขอ random tick speed สักคูณ8 ก็ เรียบร้อยฮะทุกคน มอนตัวสุดท้ายถูกกำจัดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป ทำภารกิจการไปโลก3เลยดีกว่า โอ้ย กว่าจะเสร็จ โอเค ไหนๆแล้วก็จบกับโลก1เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บายบายนะโลก1เดี๋ยวกูค่อยกลับมาซื้อฮาคิสังเกตอีกยังไม่ได้ซื้อเลย โอเค โลก1ของเราก็จบไปเพียงเท่านี้แหละ เราไปเอากุญแจที่ไอ้นู้นก่อน ที่คุกมาปราบบอสคูซันก่อน แต่ก่อนไปเรามาเยี่ยมบอสที่เราเคยลุมสกรรมมันทุกวันฮะ บอสแรก ชีฟผู้คุมหรือว่าชีฟวาเดน คือเขาเอาฟาโรห์มาเป็นผู้คุมคุกนี้ฮะ แล้วก็ เราจะจัดการผู้คุมกากๆอย่างวาเดนสองดาบนะครับ ซึ่งในเรื่องวันพีซเนี่ยมันโคตรโหดเลยว่าแต่ในนี้โคตรกาก โอเคทุกคน เราก็จัดการเจ้า ดาบยาวก่อน ชีฟวาเดนดาบยาวกี่เมตรไม่รู้อะ ถ้าเทียบเหมือนใน Blox Fruits ก็10 เมตรกว่าได้อีกแล้วพอโอเค โดฟามิงโก้เกิดพอดีสงสัยเห็นผมจะไปโลก2มั้ง มันเลยอยากอันนี้มา ได้ โอเค เดี๋ยวเราก็ อันนี้เลยแล้วกัน จัดการเจ้าผู้คุมให้เสร็จก่อน ซึ่งผู้คุมเนี่ยไม่สมผู้คุมเลย หรือว่าผู้คุม2ตัวนี้นะมันจะคุมไอ้โดฟามิงโก้เอาไว้ โอเค งั้นเราก็ กำจัดผู้คุมทิ้งไปก่อน และตัวสุดท้ายเราต้องกำจัดก็คือ สวาน เอาล่ะ เจ้าโดฟามิงโก้ ตายซะ เรามากำจัดโดฟามิงโก้โดยเฉพาะฮะ โอ้ย มันจับเราได้ เราอย่ายอมเด็ดขาด โดฟามิงโก้มันก็แค่ตัวกระจอกกระจอก เราอย่าไปยอมตัวกากฮะ ฆ่าได้โดฟลามิงโก้ เอาให้สมศักดิ์ศรีเวล700โอเค แล้วเราก็ต้องกำจัดเจ้าสแวนให้ได้ โอ้ย มาครับ เรียบร้อยครับ สแวนตายแล้ว เอาล่ะ เราไปรับกุญแจจากผู้คุมคุกก่อน มิลิคาริ เอาไป โอ้ไม่นะ ดอนสแวนได้หนีไปแล้ว เราต้องไปจัดการเขาก่อนที่เขาจะยึดครองโลกบ้าบอ เชื่อมันจะยึดครองโลกได้เหรอไปโลกสองก็โดนลุมกระทืบยับยับ เอาล่ะ นี่คือบอสตัวสุดท้ายเราต้องได้จัดการ และเป็นบอสตัวเดียว ที่เราสามารถจัดการมันได้ครั้งเดียว ฆ่ามันซะไอซ์แอดเมล ผลน้ำแข็งหรือจะสู้กับผลหิมะ ไม่มีทางชนะได้หรอก ผลน้ำแข็งน่าจะสู้หิมะ แค่ถ่ายแบบนี้ฉันก็สามารถฆ่าแกได้แล้ว แต่ว่าเพื่อไม่ให้เขาเสียศักดิ์ศรีของผลน้ำแข็งฮะ เราก็ต้องเล่นกับเขาไป โอ้ย โดนล็อก เพราะว่าถ้าเราเล่นแบบเมื่อกี้คือเขาจะเสียศักดิ์ศรีนะครับ ศักดิ์ศรีผลหิมะเขาอาจจะหาย เราต้องแบบเล่นแบบอันนี้ไปด้วย เราต้องทำเป็นสเต็ปสู้ด้วย เอาละเขาจับเราล็อกได้อีกครั้ง เราจับพายุหิมะ เรียบร้อย อีก skill เอาล่ะ เรารู้สึกว่าขี้เกียจสู้แล้ว บอสตัวนี้มันกากฮะ สู้ไปก็ไม่ได้อะไรหรอก พอเราฆ่ามันได้มันก็จะบ่นบ้าๆบอๆของมันอะซึ่ง ผมขี้เกียจอ่านฮะไอ้ที่มันบ่นบ้าๆบอๆของมันคือโคตรนานเลยทุกคน ผมเคยอ่านแหละ ตอนที่รหัสหลักไปโลกสองอะซึ่งมันบ่นอะไรไม่รู้ของมัน ใครที่อ่านภาษาอังกฤษคล่องๆก็อ่านได้นะ ผมจะค่อยๆข้าม แต่ถ้ามันไร้สาระก็จะข้ามเลย เอาละได้เวลาปิดฉากเกมแล้วสินะ เจ้าไอซ์แอดมิรัลไว้เอาเรียบร้อย ตาย โอเค แล้วมันก็จะบ่นปัญญาอ่อนของมันฮะ โอ้ยยาวชิบหาย เอาละได้เวลาไปโลกสองแล้วและ teleport ไปโลกสอง เยี่ยม ภารกิจสำเร็จ mission complete เราสามารถไปโลก2ได้แล้วครับทุกคน และก็ซีซั่น1ก็ขอจบเพียงเท่านี้ซีซั่น1 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เราจะไปทัวร์โลก2กัน แล้วก็นี่คลิปเสริมนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มผลกัน โอเค เตรียมตัวกดสุ่มผลได้ ผลอาจจะดีเกินคาดก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าผลมันอาจจะออกมาดีหรือออกมาแย่ก็ได้ เราลองไปสุ่มกันเลย และผลก็ออกมาดีเกินคาดจริงๆครับ นั่นแหละนะ ทิ้งแน่ๆ กูทิ้งผลแน่ๆ งั้นเราลองไปเทรดผลกับคนดูดิ เทรดนะครับ เทรดนะครับ เขาจะให้ผลอะไรมา เราเปิด portal ไป เอาไปเดอร์เหรอ แสงเหรอ งั้นผมขอแสงได้ไหม แลกกับอะไรก็ได้ที่มันไม่คุ้มอ่ะ ขอไลค์ ขอไลค์ เราจะขอผลแสงเขานะ ผลแสงพี่ ผลแสง please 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 so please so please ผลแสง please so please โอ้ให้เวนอมกูเลยเหรอ กูว่ากูต้องการผลเสียง please please อ่ะ นั่นครับ มันออกมาแนวเดิมแล้วครับ ได้ ยังไงก็คือเขาไม่เรียกแน่ๆครับ เราทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเค คลิปนี้ก็ขอปิดเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย